ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณพิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบมีคนคิดถึงจะมีคนซื้อของมาฝากนะคะ คุณจะได้รับของขวัญของฝากของมีค่า หลายๆคนวันนี้มีเกณฑ์ได้ชวนคนรักคนที่คุณรักไปทำบุญ ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงสำหรับความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดคุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบมีโอกาสจะมีคนมาขอ มีคนมาขอแต่งงาน มีโอกาสได้สร้างครอบครัวสร้างฐานะนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณคิดเรื่องบ้าน คุณคิดอยากจะซื้อของเข้าบ้าน คุณที่อยากจะชวนคนรักของคุณไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้นะคุณจะเข้าใจกันมากขึ้น ถ้ามีปัญหานะคะ คุณจะสามารถตกลงเจรจาและก็คุยกันตกลงกันได้ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะใครที่คิด อยากจะไปขอพรขอโชคขอลาภนะคะ หรือขอพรนะให้กับครอบครัวนะคะ ช่วงนี้นะคะไปทำบุญที่วัดไปไหว้พระสังฆราช ไปไหว้พระสังฆราชหรือไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เสริมดวงนะคะในวันนี้นะคะ หลายๆคนกำลังคิดวางแผนที่จะเดินทางไปทำบุญ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ในวันนี้ค่ะ